สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมารีวิวเจ้าคันนี้นะฮะ Ford Everest เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น Titanium Plus นะเป็นรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อเทอร์โบเดี่ยวเนาะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งครั้งก่อนนะฮะที่ได้รีวิวกลุ่ม Everest ไปมีลูกค้าเขา inbox เข้ามาถามนะครับผม inbox ส่วนตัวมาถามว่าไอ้รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับรุ่นปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันมีความแตกต่างกันแค่โลโก้ตรงฝากระโปรง กับการตกแต่งไฟหน้าแค่นี้เหรอ มีแค่นี้จริงๆเหรอ วันนี้นะฮะก็เลยเอาเจ้าคันนี้เนี่ยมารีวิวเดี่ยวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแล้วก็จะได้บอกด้วยว่าไอ้เจ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันแตกต่างจากปี สองพันสิบแปด ตรงไหนบ้าง จริงๆแล้วไม่ใช่มีแค่การตกแต่งภายนอก อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมได้แจ้งไป มีในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผมมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยด้วย เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะผมติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะ เรามาฟังข้อมูลตัวรถก่อนนะผม อ่า ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่น Titanium Plus เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวครับ เครื่อง สอง ล้อ เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ครบหมดเลย กุญแจมี สอง ดอก คู่มือการใช้มี book service มีนะครับผม สภาพสวยๆเลย เป็นสีขาวที่มีเฉพาะในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาว Snowflake White Pearl นะฮะ เป็นสีที่มีมาใหม่นะครับ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ไม่มีสีนี้นะครับ อันนี้คือสีพิเศษเลยนะ แล้วก็การตกแต่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างที่บอกคือมีคำว่า Everest ติดตั้งมาที่ฝากระโปรงเลย เขาแปะมาให้จากโรงงานเลย ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ไม่ต้องไปซื้อในส่วนของตัวอักษรมาแปะเอง นี่เลย ฟอร์ดทำมาให้แล้วนะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกระจังนะผม คือถ้าเป็นกระจังเดิมๆอ่ะ มันจะมีการดีไซน์ใหม่นะผม เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะฮะ ในปี สองพันสิบแปด นะครับ จะเป็นกระจังโครเมียมแนวนอน แต่พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้าใหม่นะผม และคันนี้มันจะพิเศษกว่า พิเศษกว่าเดิม คือเจ้าของเดิมเขาก็ไปซื้อกระจังแต่งมานะครับ เป็นคำว่า Ford นะ มันก็ดูดุขึ้น มันดูแมนขึ้นนะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะผม ระบบต่างๆ คือเหมือนกับปี สองพันสิบแปด แหละ แต่ว่ามีการเปลี่ยนดีไซน์ในส่วนของตัวครอบโปรเจคเตอร์ตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟ daytime ยังมีอยู่นะครับผม ระบบไฟอัตโนมัติยังมีอยู่ กันชนด้านหน้ายังคงเป็นดีไซน์เดิมนะเป็นสี two-tone ตัดกับสีตัวรถนะฮะ ตัวกันชนตรงนี้ตัว bumper ด้านหน้าจะเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาเงิน มีเซ็นเซอร์รอบคันนะผมมาพร้อมระบบถอยจอดเหมือนเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่าและทีนี้มันจะมีความแตกต่างอีกสองอย่างนะครับผม ไม่ใช่แค่ part ตกแต่งด้านหน้า เรื่องของเครื่องยนต์นะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทาง Ford เขาได้มีการ อัปเกรดในส่วนของลูกสูบนะครับผมเปลี่ยนโลหะเป็นวัสดุแบบใหม่นะเป็นโลหะจากของเดิมเนี่ยที่มีมีมีปัญหาเรื่องอการอัดแรงแรงต่างเนี่ยมันมันไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เลยเปลี่ยนนะครับวัสดุโลหะใหม่ แล้วก็ทำให้ลูกสูบมันอะ เรียบขึ้นหน้าลูกสูบมันเรียบขึ้นนะผมก็คือจะมีประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวยึดในส่วนของ Torque Converter ไอปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตัวยึด Torque Converter มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือมันไม่สามารถที่จะรีดเค้นพลังของเกียร์มาแบบเต็มร้อยได้นะครับผมตัวนี้ก็เลยมีการพัฒนาในส่วนของตรงนั้นขึ้นมาทำให้การส่งกำลังของเกียร์มันดีขึ้นนะประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นกว่ารุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างของปี สองพันสิบแปด กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอันนี้ก็คือหายสงสัยแล้วเนาะมันมีเพียงเท่านี้แหละไม่ใช่แค่การตกแต่งนะมีเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยที่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูคันนี้นะครับผมสีด้านหน้าสวยแล้วเรามาดูด้านข้างล้อแม็กลายเดิมนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะเป็น two-tone สีเทาปัดเงานะครับยางของเขานะครับซีรีส์สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะผมก็จะเป็นยางที่ใส่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะเป็นซีรีส์เดียวกันสเปคเดียวกันนะครับผมในส่วนของช่วงลงช่วงล่างอะไรเหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับด้านหน้าเป็น double wishbone ด้านหลังเป็นวัดลิงก์นะครับก็คือช่วงล่างเนี่ยไว้ใจได้ยึดเกาะถนนดีนะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคันนี้นะเออเป็นขับล้อหลังนะครับด้านข้างโลโก้คำว่า Everest ก็ยังแปะอยู่เหมือนเดิมนะผมการตกแต่งด้านข้างคือเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับกระจกโครเมียมพับเก็บไฟฟ้านะครับระบบ keyless นะครับผมมือจับโครเมียมบันไดด้านข้างนะครับคือทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผมด้านบนก็มีราวหลังคาพร้อมหลังคา panoramic glass roof นะครับผมสีด้านข้างสวยมากนะครับคันนี้สภาพดีมากเป็นรถที่เจ้าของเดิมเขาดูแลอย่างดีนะครับอุปกรณ์ครบหมดสีคือสีเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีรอยเฉี่ยวรอยเบียดรอยขนแมวเลยเขาดูแลสีรถเขาดีมากๆคันนี้นะด้านท้ายนะผมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับกรอบใสๆโคมสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีน้ำเข้าไม่มีแมลงเข้าไปข้างในนะครับผมนะ park sensor ความปลอดภัยมาเต็มกล้องมองหลังมีให้นะครับฝาท้ายไฟฟ้ามี kick sensor kick sensor ครับ นี่ นะก็จะมีในส่วนของการเตะเปิดฝาท้ายนะผมเป็นฝาท้ายไฟฟ้า และในรุ่น Titanium Plus เนี่ยจะมีความสะดวกสบายเพิ่มมาหลายอย่างเลยนะผมฝาท้ายไฟฟ้ามี kick sensor แล้ว หลังคาสลูปมีแล้วเบาะแถวสามพับไฟฟ้านะครับกดปุ่ม ตรงนี้เป็นการพับเก็บไฟฟ้าแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเหนื่อยนะผมเพียงแค่กดปุ่มเบาๆนะผมและคันนี้เจ้าของเดิมก็ติดตั้งในส่วนของพรมกระดุมมาให้แล้ว ก็คือไม่ต้องเอาไปซื้อเพิ่มไม่ต้องเอาไปลงทุนเพิ่มหรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนให้มันดูหรูหรากว่านี้ก็เปลี่ยนเป็นพรมเข้ารูปทั้งคันแบบหนัง พี ยู หรือว่าหนัง พี วี ซี ก็ได้แล้วแต่ความชื่นชอบจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ ดูหรูหราดู luxury หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสปอร์ตซิ่งเป็นสีแดงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะการปิดสามารถเตะได้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะผมเดี๋ยวเตะให้ดูดีกว่า นี่นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนตึ้งดึงตึ้งดึงนะครับผมอ่ะก็จะเป็นการเตะปิดฝาท้าย สมมุติว่ามือเราไม่ว่างนะครับผมสีสวยนะครับ สีสวยมากเป็นสีขาว Snowflake White Pearl อ่าชื่อสีเขานะโคตรเท่เลยนะ สีเฟี้ยวนะครับผมเนี่ยก็ตัดกับพวก การตกแต่งที่เป็นสีดำมันก็ดูแบบเออดูสวยโคมก็เป็นสีดำกระจังก็สีดำมันดูดุมากๆนะครับผมนี่คือภายนอกนะสวยขนาดนี้เราไปตามดูข้างในคือกลิ่นใหม่ยังติดเบาะอยู่เลยกลิ่นหนังใหม่นะตามไปเลยครับ มาต่อที่ภายในนะผมคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือเปิดประตูมากลิ่นหนังใหม่นี่คือยังติดรถอยู่เลยอ่ะคือรถใหม่มากจริงๆนะครับคันนี้นะสภาพเบาะสวยนะครับสวยมากไม่มีรอยยับรอยย่นรอยแตกรอยงารอยฟองน้ำล้ม คือเหมือนรถป้ายแดงเลย อันนี้คือพูดจากใจพูดจากตาที่เห็นณตอนนี้เลยนะ ใหม่มากใหม่สุดๆ ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะผมใช้งานดีเสียงเงียบมอเตอร์ไม่มีเสียงดังรบกวนเวลาเราปรับนะครับ มันจะมีแบบบางทีนะมันจะมีเสียงงิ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 งอันนี้ไม่มีเลยเงียบมากจริงๆนะครับผมปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าด้วยนะฮะแล้วก็วัสดุการใช้ที่เขาใช้ในการตกแต่งนะผมเป็นหนังตัดเย็บเดินด้าย และด้ายของเขาเนี่ยตึงเปรี้ย ตึงเปรี้ยไม่มีเป็นขุยนะผมอ่าเนี่ยนะคือดูหนังดิดูด้ายดิดูตะเข็บดิ งานเรียบร้อยมากๆนะครับผมวัสดุที่ใช้คือพรีเมียมมากๆ แล้วก็พวกโครเมียมกรอบแอร์อย่างเงี้ยนะไม่มีคราบไม่มีรอยแบบสกปรกเลยอะช่องงงช่องแอร์คือใหม่มากๆนะผมตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรอยขนแมวคันนี้แบบเงาแวบเลยอะ เงาเหมือนรถป้ายแดงเลย สภาพดีจริงๆนะครับผมเครื่องเล่นเป็นระบบ Sync สาม รองรับ Android Auto Apple CarPlay มีระบบแผนที่นำทางในตัวนะครับใช้งานดีมากๆ หน้าจอคมชัดสวยงามนะเป็นระบบสัมผัสนะเวลาเราปรับแอร์มันก็จะแสดงอยู่ในหน้าจอนี้นะฮะสมมุติว่าผมเพิ่มแอร์ปุ๊บนี่นะฮะมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้เลย หรือว่าเราจะกดที่ระบบปรับอากาศ ก็จะเป็นเมนูในส่วนของการปรับ ระบบปรับอากาศนะครับผมปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ เพิ่มแรงลมปรับทิศทางลมได้นะผมอ่าจะเป็นแอร์อิสระซ้ายขวาแยกจากกันก็ได้หรือว่าให้มันจะ sync กันก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับผมอ่าสามารถควบคุมแอร์ด้านหลังก็ได้นะแอร์ด้านหลังเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ด้วยนะครับผมผ่านหน้าจอตรงนี้เพิ่มลมแอร์ลดลมแอร์หรือว่าจะล็อกเอาไว้ไม่ให้เขาใช้ สามารถตั้งค่าได้หมดนะครับผมค่อนข้างละเอียดเลยนะครับในส่วนของเครื่องเล่น Sync สามตรงนี้ใช้งานดีไม่มี error นะครับถัดมาที่หน้าปัดนะครับผมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะก็จะมีหน้าจอ สอง จอนะผมแยกเป็นซ้ายขวาตรงกลางเป็นเข็มนะครับบอกตำแหน่งเกียร์อยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายจะเป็นหน้าจอเกี่ยวกับ Entertainment ระบบแผนที่นำทาง ระบบเครื่องเสียง ควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับผมส่วนทางด้านขวาจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะผมสถานะต่างๆนะผมอาจจะปรับให้ดูนี่นะคือดูในส่วนของความปลอดภัยนะผม Adaptive Cruise Control นะผม balance ตัวรถนะผมนี่มีโหมด Off Road ให้ด้วยนะโคตรดีเลยนะครับหลายๆท่านชอบนะฮะนี่แล้วก็ดูแรงดันลมยางนะมีให้ด้วยนะผมแรงดันลมยางนี่นะความเร็วต่อชั่วโมงนะครับผม นี่วัดรอบนะครับมีวัดรอบเพิ่มเข้ามาเห็นไหมคือคุณสามารถที่จะเลือกดูได้ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ทางหน้าจอฝั่งขวาทั้งหมดส่วนด้านซ้ายเนี่ยคุณสามารถควบคุมจากพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้ควบคุมแอร์ก็ปรับลดลงมานะผมที่โหมดปรับอากาศก็สามารถที่จะเพิ่ม ในส่วนของอุณหภูมิหรือว่าแรงลมก็ได้จากหน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆดีมากๆนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตัดเย็บมาอย่างสวยงามประณีตเป็นด้ายสีขาวแบบนี้นะผมแล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาแบบเงานะมี Adaptive Cruise Control นะครับผมล็อกความเร็วกะระยะรถคันด้านหน้าแล้วก็มีในส่วนของตัวจับเลนนี่นะตัวจับเลนจะอยู่ทางด้านนี้นี่เห็นไหมตัวจับเลนนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นการควบคุมเครื่องเล่นนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์อยู่ทางด้านนี้นะเห็นไหมเนี่ยพวงมาลัยค่อนข้างสวยนะครับผมสวยเลยอ่ะไม่มีแบบรอยถลอกรอยหนังแบบเป็นรอยเลยนะดีมากๆแล้วก็แผงประตูนะครับแผงประตูนี่ ดีไซน์ก็จะดูแบบมันจะดูแบบเรียบๆหน่อยนะผมมันจะเป็นมือจับสีเทาสวิตช์กระจกนะก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะสวิตช์กระจกแล้วก็มือจับนะครับผมที่ทำเป็นโครเมียมสีรมดำแบบนี้นะผมสัญลักษณ์ central lock นะผมปลดล็อกกับล็อกตรงนี้เนี่ยผมชอบนะเด็กๆเข้าใจง่ายนะครับผมเด็กๆเข้าใจง่ายเด็กอนุบาลเด็กปฐมวัยเข้าใจง่ายคือเห็นเป็นรูปกุญแจก็รู้แล้วอันบนคือมันปลดล็อกอะเห็นไหมมันอ้าออกก็คือปลดล็อกอันล่างคือล็อกนะครับผมเออนี่ก็สามารถสอนเด็กๆให้เข้าใจเรื่องของการล็อกประตูการปลดล็อกประตูได้แบบง่ายนะครับผมดีมากๆแล้วก็สวิตช์ไฟหน้ามีไฟอัตโนมัตินะครับผมนี่ไฟอัตโนมัติก็สามารถปรับความสูงต่ำของระดับไฟหน้าได้นะครับผมมันไม่ได้เป็นระดับสูงต่ำแบบอัตโนมัติเราสามารถปรับแบบ manual แต่ว่าการเปิดปิดเนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับผมไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับผมอ่าเพิ่มแสงหน้าปัดนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายนี่ก็จะอยู่ทางฝั่งขวาแบบนี้อ่าทีนี้เรามาดูตรงเกียร์นะครับผมในส่วนของเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะผมมี sport mode สามารถ shift เกียร์ได้แต่ว่าเขาไม่มี paddle shift เวลา shift เกียร์ทำไง shift จากหัวเกียร์ตรงนี้นะผมมันจะมีบวกลบอยู่ทางด้านขวาของเกียร์นะครับก็บวกลบจากตรงนี้อาจจะไม่ถนัดนะสำหรับบางท่านนะอ่าแต่เขามีให้นะผมในส่วนของการ shift เกียร์แล้วก็มีโหมดกันลื่นไถลนะฮะโหมดกันลื่นนะครับผม park sensor อ่ามีให้นะผมแล้วก็การถอยเข้าซองอัตโนมัติเวลาเรากดปุ่มนะผมหน้าจอเขาก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ให้เรา เตรียมตัวนะครับผมจอดขนานกับช่องจอดเปิดไฟเลี้ยวไว้นะผมเพื่อค้นหาช่องจอดเสร็จแล้วพอเขาเจอช่องเขาจะมีข้อความขึ้นมาให้เรายืนยันเราก็กดยืนยันแล้วรถมันจะหมุนพวงมาลัยของเขาเองนะครับผมหมุนพวงมาลัยเองแต่เราต้องใส่เกียร์นะเราต้องเป็นคนใส่เกียร์ อาร์ นะครับผมแล้วพวงมาลัยเขาจะหมุนถอยเข้าซองอัตโนมัติให้ ตรงนี้เป็นออปชันที่หลายๆท่านชื่นชอบนะผมจะได้ ถอยเข้าซองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วปกตินะผมและไฮไลท์ของรุ่น Titanium Plus คือหลังคา Panoramic Glass Roof เป็นหลังคากระจกไฟฟ้านะผมมีม่านบังแดด ตรงนี้ดีเลยนะผมกดแบบครั้งเดียวเนี่ยมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับตรงกลางนี่คือการเปิดกระจกนะตรงนี้คือการเปิดกระจกนะครับผมนี่ลูกศรขึ้นลงนะผมเปิดปิดตรงนี้กระดกนะครับสามารถกระดกกระจกได้เพื่อระบายอากาศส่วนทางด้านขวาตรงนี้คือม่านนะผมเปิดปิดม่านอยู่ทางด้านขวานะผมก็สามารถที่จะปิดม่านเปิดม่านได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบพื้นฐานไม่มีอะไรมากนะผมอ่ะนี่คือสภาพด้านหน้าเบาะโคตรสวยเลยสวยมากมาดูเบาะด้านหลัง นี่นะฮะในส่วนของเบาะหลังนะผมใหม่มากไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะผมรองรับ ISOFIX ซ้ายขวามีปุ่มปรับในส่วนของแอร์นะครับเพิ่มแรงลมแอร์ตรงนี้มี outlet หนึ่งช่องนะครับผมอ่าแล้วก็มีปลั๊กไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบโวลต์นะผมเป็นปลั๊กไฟบ้านสามตาแบบนี้นะก็ระวังโดนดูดอย่าเอานิ้วแหย่นะฮะแหย่ไม่ได้หรอกจริงๆแล้วมันมีระบบ safety อยู่นะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จ iPad ชาร์จนู่นนี่นั่นได้โดยใช้ปลั๊กที่เรามีอยู่แต่ว่าขากลมเสียบไม่ได้ต้องเป็นขาแบนขากลมเสียบไม่ได้นะผมอันนี้ก็คือจุดด้อยของเขานะแล้วก็มีมือจับมือโหนที่เสา B นะผมเอาไว้ขึ้นรถลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะผมแล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยเวลาเราขึ้นเราก็พับเบาะแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้จะไม่เป็นการพลิกตะแคงจะเป็นการพับและสไลด์นะผมทำให้ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของ Everest ช่องขึ้นลงมันแคบนะผมก็ระมัดระวังกันนิดนึงระวังสะดุดนะผมว่ามันมีรางสไลด์อยู่บนพื้นเวลาเราก้าวขึ้นรถลงรถระวังสะดุดนะฮะเวลาเราตอนลงเนี่ยต้องระวังดีๆเลยเพราะว่าถ้าเราสะดุดปุ๊บเราหัวทิ่มตกรถเลยนะเออก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับผมเบาะแถวสามคนตัวใหญ่นั่งแล้วจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะผมอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลผมนั่งได้หลายๆคลิปแล้วผมไปนั่งให้ดูแล้วคลิปก่อนๆนะลองย้อนกลับไปดูได้ คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจะรู้สึกแบบมันอึดอัดเข่ามันจะชันมากๆนะผมอันนี้ก็ต้องลองมานั่งดูนะครับก็จะประมาณนี้สภาพสวยทั้งภายในภายนอกออปชั่นดีนะผมความปลอดภัยเยี่ยมเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของเขากันต่อนะผมขุมพลังของเขาเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปเขามีการอัปเกรดในส่วนของลูกสูบนะเปลี่ยนโลหะเป็นชนิดใหม่นะผมแล้วก็ทำให้ลูกสูบหน้ามันเรียบขึ้นนะผมเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันในการแสดงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวล็อก converter นะผมก็มีการพัฒนาให้มันดีขึ้นทำให้การส่งกำลังของเกียร์เนี่ยมันเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะผมตรงนี้ก็ช่วยทำให้ตัวรถปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขับดีกว่าเดิมนะครับผมประหยัดน้ำมันกว่าเดิมด้วยนะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์คันนี้โคตรใหม่นะครับใหม่มากๆเป็นเครื่องยนต์ที่ประสิทธิภาพดีนะผมและคันนี้เป็นรถมือสองใช้งานมา ห้าหมื่น กว่ากิโลสภาพใหม่เอี่ยมพร้อมใช้นะผมอุปกรณ์ครบอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็โครงสร้างของเขานะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ไม่มีร่องรอยการถอดแกะทำสี ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีร่องรอยการจมน้ำไม่มีร่องรอยการไฟไหม้สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยสภาพดีมากครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมในส่วนของปากกา marker ในการ คิว ซี ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดทั้งคันนะครับคันนี้สวยเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะผมในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงสำหรับคันนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ Ford Everest ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น สองจุดศูนย์ Titanium Plus ขับเครื่องสองล้อคันนี้ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมอุปกรณ์ครบกุญแจสองดอกคู่มือการใช้มี Book Service มีมาลองขับดูก่อนก็ได้นะผมที่สาขากัลปพฤกษ์นะผมแวะได้ทุกวันนะครับเปิดบริการทุกวันเลย แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มคุณแวะเข้าไปได้คุณบอกว่าดูจาก YouTube ผมจะมาดูรถคันนี้จะมาลองขับคันนี้แจ้งเขาได้เลยนะครับผมจะมีทีมงานให้บริการคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ ห้าสิริวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.